สวัสดียามเช้าตรู่กันอีกครั้งในวันอาทิตย์นะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ยังนำความสุข รอยยิ้ม และหัวใจอันงดงามระหว่างความผูกพันระหว่างแม่ลูก กับกิจกรรม ในโครงการสิงหาลูกพาแม่เที่ยว ไหว้พระสามศาสนา ร่วมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานระยองจันทบุรี ไปติดตามกิจกรรมของความสุขนี้ด้วยกันค่ะ เมื่อวันเสาร์เราเดินทางไปสักการะศาลหลักเมือง และศาลพระเจ้าตากสินมหาราช ในจังหวัดจันทบุรีกันแล้วนะคะ คณะเตรียมตัวออกเดินทางไปไหว้พระกันต่อ ที่วัดมังกรบุปผาราม มีชื่อเรียกในภาษาจีนว่า เล่งฮั่วยี่ เป็นวัดในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานค่ะ ภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาประธานสามพระองค์ เมื่อเราหันหน้าสู่ภายในอุโบสถ คือองค์กลางพระศากยมุนีพุทธเจ้า องค์ซ้ายพระอมิตาพุทธเจ้า องค์ขวาพระไภสัชยคุรุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพาแม่เที่ยวไหว้พระสามศาสนา ครบทั้งสามวัดแล้วนะคะทั้งวัดเขาสุกิม อาสนวิหารพระนางมาริอาปฏิสนธินิรมน และวัดมังกรบุปผารามค่ะ ทุกครอบครัวก็ได้กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมทั้งอธิษฐานขอพร ให้กับตนเองและครอบครัวกันอย่างมีความสุขค่ะ
ทริปพาแม่เที่ยวปล่อยเต่าเล่าเรื่องผ่านภาพถ่าย โดยเราได้เดินทางนะครับพาให้ครอบครัวเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่นะครับมาเที่ยวที่จังหวัดระยองและจันทบุรีนะครับวันนี้สาระสำคัญเลยคือพาคุณแม่เนี่ยมากราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถึงสามศาสนานะครับอันแรกเลยเนี่ยเราได้พาคุณแม่นะครับไปกราบสักการะนะครับอธิธาตุของหลวงพ่อสมชายที่วัดเขาสุกิมนะครับซึ่งเป็นศาสนาพุทธของเรานะครับอันที่สองนั้นเป็นโบสถ์วัดพระแม่ปฏิสนธินิรมนจันทบุรีนะครับซึ่งที่นี่ก็มีความงามนะครับใน สไตล์แบบโกธิกนะครับของ คริสตศาสนานะครับและที่นี้นะครับเป็นที่สุดท้ายที่เรากำลังพาคุณแม่เนี่ยมากราบสักการะนะครับเป็น วัดมังกรบุปผารามจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ซึ่งมีเรื่องที่เชื่อกันว่านะครับ วัดมังกรที่กรุงเทพนะครับจะเป็นเรื่องของส่วนหัวนะฮะที่แสดงถึงเรื่องของหน้าที่การงานนะครับไปไหว้แล้วจะประสบความสำเร็จนะส่วนท้องจะอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้วนะครับที่นั่นก็จะพูดถึงว่าไปไปไหว้แล้วจะมีความอุดมสมบูรณ์เรื่องของการอยู่ดีมีสุขนะครับส่วนที่นี่นะครับเป็นหางมังกรจังหวัดจันทบุรีคือวัดมังกรบุพารามแห่งนี้นะครับจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับร่างกายที่แข็งแรงยืนยาวดังนั้นเราจึงพาให้คุณลูกๆนะครับพาคุณแม่มาไหว้พระที่นี่เป็นที่สุดท้ายแห่ง ศาสนา ศาสนาพุทธนิกายมหายานของจีนเรานะครับก็คงจะครบถ้วนบริบูรณ์นะครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ลูกๆทุกท่านนะครับพาคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวันแม่นะครับทุกๆวันมาไหว้ที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับจะไหว้ถึงสามสามศาสนาสามนิกายเลยนะครับ
นอกจากกิจกรรมสิงหาลูกพาแม่เที่ยวไหว้พระสามศาสนาแล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ลูกพาแม่เที่ยวอีกหลายกิจกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพาไปชมความน่ารักแสนรู้ของปลาโลมาสุดมหัศจรรย์ ณ โอเอซิสซีเวิลด์ แม่ลูกได้รอยยิ้มและความสุขพร้อมทั้งความประทับใจกันไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ และแวะทำความดีปล่อยชีวิตเต่าคืนสู่ท้องทะเล ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
เพราะเราเป็นชาวพุทธนะคะ การให้ชีวิตเป็นทานเป็นเป็นสิ่งดีงาม
ในการปล่อยเต่าครั้งนี้นะคะ ต้องขอบคุณทางทเอ่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็บริษัทวอเตอร์เทคนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้คุณแม่ได้มาปล่อยเต่าให้อายุยืนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
และในวันแสนสุขเช่นนี้นะคะ ครอบครัวพ่อแม่ลูกก็พากันไปปล่อยปู เป็นการสร้างสุขให้ตนเอง และมอบชีวิตให้สัตว์ตัวน้อยๆได้คืนสู่ธรรมชาติค่ะ ออกจากจังหวัดจันทบุรี เรามาถึงจังหวัดระยองค่ะ มานั่งรถมาชมความยิ่งใหญ่อลังการของเรือรบหลวงที่จอดสงบนิ่งอยู่เบื้องหน้าในขณะนี้นะคะ ซึ่งมีชื่อว่าเรือรบหลวงประแส เรือที่ร่วมรบในประวัติศาสตร์สงครามเกาหลี ปัจจุบันปลดระวางแล้วค่ะ กลายเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ยิ่งใหญ่ตระการตาของจังหวัดระยองค่ะ
ใดๆ โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
ท้ายสุดสุดท้ายของค่ำคืนนะคะ เราจะได้ฟังความรู้สึกของแม่ลูก ที่จะมาสร้างรอยยิ้ม น้ำตา แห่งความประทับใจอย่างไม่รู้ลืมค่ะ
คือตั้งแต่แต่งงานนี่คุณแม่ก็จะบอกว่าให้มีความอดทนนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเออเรา เป็นลูกคนโตอะค่ะนะคะบางทีอยู่อยู่ในบ้านก็เหมือนกับเออก็พอมีอำนาจในการปกครองน้องอะไรเงี้ยแต่เมื่อไปแต่งงานกับแฟนแฟนเป็นคนเล็กลูกชายคนเล็กซึ่งตรงนี้นี่ เอ่อตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะว่า แสดงอำนาจหรืออะไรได้นะคะในในครอบครัวของแฟนเพราะฉะนั้น อย่างเดียวก็คือก็ต้องอดทน
คุณแม่สอนเรื่องว่าต้องมีความอดทน เพราะว่ากว่าที่คุณแม่จะเลี้ยงลูกมาโตทุกวันนี้ได้อะเพราะว่าคุณแม่น่ะมีความอดทนอย่างมากที่สุดลูกๆทุกคนก็เลยจำคำสอนที่ว่าจะทำการงานอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความอดทนแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็หวังแค่ให้เป็นเด็กดีนะคะ เป็นเด็กดีของคุณแม่ แล้วก็คิดว่ายังไงครอบครัวก็เป็น คือเหมือนกับเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดอะค่ะที่จะทำให้เด็กโตขึ้นมาในสังคมได้อย่างเป็นเอ่ออย่างเป็นคนที่มีคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้าสอนลูกแล้วก็ลูกเอ่อ เอ่อถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเนี่ยโตขึ้นก็คิดว่ายังไงเขาก็ต้องเป็นเด็กที่โตมาอย่างมีคุณภาพแน่นอนค่ะ
พยายามให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นคนดี เป็นคนดีในที่นี้ก็คือไม่เบียดเบียนไม่ทำตัวให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ค่ะ
ก็จริงๆอยากให้เป็นคนดีอะค่ะนะคะสุดที่สุดของคนก็คือขอให้เป็นคนดีเท่านั้นแหละอนาคตจะเป็นยังไงก็อยู่ที่เขาไม่เป็นไรได้ทั้งนั้นน่ะแต่ขอที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้เป็นคนดี
ใช่เป็นคนดีถูกต้องแล้ว อา อืม
ก็จะเป็น เป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่ไม่เถียงไม่ทะเลาะไม่ว่าดุพ่อแม่ค่ะ
ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับความรักของแม่ลูกที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้ แค่เราได้บอกรักแม่ กอดแม่ แม่ทุกคนก็มีความสุขใจมากที่สุดแล้วล่ะค่ะ
ความหวังของแม่ต่อไป
วันนี้ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยอง และนิตยสารโฟโต้เทคค่ะ แล้วกลับมาติดตามชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังได้ใหม่สัปดาห์หน้า พร้อมเรื่องราวดีๆ ที่คุณไม่ควรพลาด ในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน